ก็พระพลอยแดงจันทร์แล้วก็ตรงกลางก็พลอยไพลิน นะครับ องค์นี้สวยงามมากถ้าทำ โชว์นะครับทำแขวนทำขาย ทำให้เช่า นะครับ พระ สมเด็จ ครับ พระสมเด็จเราเพิ่มมูลค่าความศักดิ์สิทธิ์ ให้กับองค์พระสมเด็จนะครับด้วยพลอยแดงชมพูจันทร์ นะครับ ทำเป็น รูปองค์พระอยู่ตรงกลางประดับด้วยพลอย สวยงามมากนะครับสวยงามมาก อืมสวยงาม ครับ ความสวยของพลอย ทำให้องค์พระโดดเด่นนะครับ บรรดา เซียนพระทั้งหลาย หรือผู้ที่ชอบในพระผงทั้งหลายเราขอเสนอ พลอยที่เอามาประดับ ให้องค์พระของท่าน มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ มีความสวยงามมีคุณค่า ครับเพราะวันหน้าพลอยก็หมดลงตอนนี้ก็หมดแล้วพระยิ่งอยู่ยิ่งเก่าพลอยยิ่งอยู่ยิ่งหมดยิ่งเพิ่มราคานะครับ เราขอเสนอพลอยจันทร์ พลอยแดงชมพูสนใจโทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับ